เธอจ๋า วันนี้เราทำซี่โครงหมูผัดตะไคร้กันดีกว่า ซี่โครงร่อนๆเนอะ เค็มเผ็ดหวานกำลังพอดี หอมตะไคร้ มีความหอมกลิ่นอายของปลาร้าเล็กๆ เธอเอ้ย ถ้าชอบกดใจกดเม้นกดเซฟนะ อ้าว ตำกระเทียมหอมแดงค่ะ ตะไคร้ พริกขี้หนูแล้วก็พริกแห้ง ตำพอหยาบพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดหรอกค่ะ เพราะเราเดี๋ยวต้องไปเคี่ยวอีก ผัดกับน้ำมันนะคะ ไม่ต้องเหลืองนะคะ ใส่ซี่โครงลงไปอ่ะเธอจ๋า ผัดให้ผิวมันตึงนิดนึงเสร็จแล้วปลาร้าจ้า น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายแล้วก็ชูรสค่ะ ปรุงให้พอดีพอดีนะคะ เข้าเนื้อปุ๊บใส่น้ำล้างครกแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อย เคี่ยวไปเลย 40 นาที แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะเธอ พอก่อนขึ้นเราอะไรโรยตะไคร้ลงไปหน่อย ผัดให้พอตะไคร้พอสุกหอมๆนิดนึง ใส่ต้นหอมค่ะจ้า เสร็จแล้วพริกขี้หนูสด ใบมะกรูดตามไปจ้า เนี่ยเธอเสร็จแล้วจ้า ซี่โครงนะมันจะร่อนๆ เค็มเผ็ดหวานกำลังพอดี มีความหอมปลาร้าขึ้นมาเลยเธอเอ๋ย ตีจมูกปะทะกับตะไคร้เธอ ถ้าชอบกดใจกดเม้นกดเซฟนะ